พี่พาน้องลงไปสำรวจราคางัวนะครับ ครับผมสำหรับตลาดซื้อขายโคกระบือโคกสีทองหลางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเฮานะครับ เปิดทุกเสาร์วันศุกร์โน่นนะครับ วันนี้พอดีถือกับมือวันหยุดนะครับ นายฮ้อย8ว่าได้ฝ่ากไปทำงานนะครับพาพี่พาน้องมาเบิงราคา สำรวจราคางัวนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ ครับผม ครับผมชุดนี้ผมถ่ายทำอัน ภาพ ตัดต่อไว้แล้วนะครับ ทีมงานหลักผักดีฟาร์มเพิ่นตกโตละ 22,500 บาทนะครับ 22,500 บาท คู่ละ 45,000นะครับ คู่ละ 45,000ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดแชร์กดไลค์ผู้ใดติดต่อราคางัวมื้อนี้เช็คเข้ามาได้เลยนะครับ เช็คเข้ามาได้คู่ละ 45,000นะครับ ทีมงานหลักผักดีฟาร์ม นะครับมักตัวใดนะครับ ชุดนี้มีอยู่4ตัวนะครับ ชุดนี้มีอยู่4ตัวภาพซาๆชัดๆผมถ่ายทำไว้ถ่าพ่อแม่พี่น้องแล้วนะครับ นี่ครับ ตกตัวละ 20,500 บาทนะครับ ชุดจะตก 20,500 บาทนะครับ พี่เนกสวัสดีครับ ไล่สดเลยนะครับ ช่วงนี้ไล่สดฝากพ่อแม่พี่น้องเลยนะครับ
ครับ 20,500ครับผม
ครับ
20,500 1 2 3 4 5ตัวครับ
ครับผม 20,500 4ตัวนี่นะครับ
ครับ5ตัวครับ
กับผม
เราก็ไอ้22,500 4ตัว
4ตัวนั้นนะครับ4ตัวนั้น90,000บ่ทันต่อ100 กิโลส่งฟรีนะครับ
ครับผมครับผมนี่แต่ตัวงามครับนี่แต่ตัวหนังหนังผู้ยัวเนี่ย
กับผม
คู่หนึ่ง45,000ครับสองตัว 45,000เอาตัวใดใส่กันก็ได้
นี่ครับ ตัวใดใส่กันก็ได้นะครับ ตัวใดใส่กันก็ได้
อันนี้41,000นี่เอาตัวใดใส่กันก็ได้ครับ
นี่ครับ
นี่41,000นี่
นี่ครับ 41,000 บาทนะครับ
ครับผมเนี่ยเอาตัวนี้ครับตัวนี้ก็ได้เอา
41,000 บาท มัก1 2 3 4 5นี่ครับใส่กันได้เบิดเลยนะครับ ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นบรรยากาศสดๆนะครับตลาดซื้อขายโคกระบือ
ครับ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 ผมเอาเบิ้งแล้วครับ ว่าถึง100 กิโลนี่ส่งฟรี
มาถึง100 กิโลส่งฟรีครับผมราคานี่คือราคาต่อกะส่งฟรี
ครับผมครับผม ครับราคานี่ ราคาต่อกับส่งฟรีเก่าครับ
ครับผม
ขอให้ได้ขายให้ครับ
ครับผมฮะ
ครับผมได้ครับ
อันนี้ผมขอเบอร์สดๆฝากว่าแม่
086
086
8555
8555
328
328นะครับขอบคุณทีมงานหลักผักดีฟาร์มนะครับเลือดลอยต้องไปเบิงอยู่
ครับผม รักภักดีฟาร์มครับ อันนี้งัวบอลงัวฟาร์มเหรอครับงัวซื้อมาขายไป
ครับผม ครับผม สำคัญคือชุดนี้เชื่องนะครับ ชุดนี้เชื่อง
ครับผู้โตครับจับได้รูปได้บายได้
นะครับ พี่น้องอยากเบิ้งหยังนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้ตอนนี้นายฮ้อยซี8อยู่ตลาดซื้อขายโคกระบือ โคกสีทองหลางนะครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเฮานะครับ งัวเข้ามาหลากหลายนะครับงัวเข้ามาหลากหลาย นะครับ ชุดนี้ ครับผมพอพันธุ์ใหญ่ๆก็มีนะครับพอพันธุ์ใหญ่ๆทีมงานหอยใต้ผมตัดต่อคลิปไว้ถ้าเบิ้งผู้เดียวได้นะครับ <coughs> อนาคตพ่อพันธุ์หอยตาย ครับสวยๆได้เป็นห้อง60,000แต่ละไอ้ตาย ผมบ่แน่ใจราคานะ ครับทีมงานพอห้ากับเขามาแล้วอีแม่สวัสดีครับ ขอไล่สดเลยนะแม่มื้อนี้นะบรรยากาศสดๆสวยๆจักหน้อยมื้อเช้าคึกคักกว่านี้อยู่ยังตัวใดแน่แม่
เหลือตัวนี้ เหลือแม่สาวสามตัว
เหลือสามสาวเนาะอีแม่นี่หลายปานใดแม่
แม่นี่ห้องไว้45,000เลยจ้ะ
45,000 บาทนะครับ มี140บวกแท้จุดนี้นะครับ สูงร้อย ครับผม
แม่หัวหลุนนี่ห้องไว้35,000
35,000นะแม่นะ
จ้ะ แม่ทัดว่าหุ่นหัวหลุน
เออ
แม่นี่ก็35,000แม่นั่นก็35,000 จ้ะ
อ๋อคู่นี้70,000นะแม่
จ้ะคู่นี้เจ็ด
คู่นี้70,000 บาท
อันแม่ลูก 53,000
แม่ลูก53,000 บาทนะครับ ทีมงานพอห้องฮะ
ต่อรองได้เด้อจ้ะ
ครับผม พี่น้องเบิ่งงวดตัวละ53,000 บาทนะครับ ลูกตัวแม่พร้อมตัวนี้ ครับผม สีสันใกล้เคียงความจริงนะครับ ขึ้นกล้องแน่จังหน่อย
นี่ตัวเอื้อยมันเนี่ย
นี่เอื้อยมันเลยนะ ถือว่าให้ลูก ที่ดีอยู่นะแม่นะ ยกกอกมาเลยนะครับนี่ครับ แม่ลูกลูกดูดนมอยู่นะครับ ผมเข่าถ่ายตัวลูกเบิ้งผมว่าถ่ายงามงาม แขนอันตันดีดีนี่ กับผมว่าท่านเจ้านมนะครับ โดยทีมงานพอ
แม่ย่างดี
ฮอนะครับ รูปได้คำได้นะครับ รูปได้คำได้โดยทีมงานพอฮอ <laughs> ผม ปกติห้ามสิทายทำนำกันตั้งแต่ภาพตัดต่อนะครับมื้อนี้ขอไล่สดฝากพ่อแม่พี่น้องเลยนะครับ ทางช่องนายฮ้อยซี8เฮา53,000
แม่จ้ะ
53,000คู่นี้ 35,000
ตัวนี้ จ้ะตัวนี้70,000
คู่นี้70,000
ตัวนี้45,000
ตัวนี้45,000นะครับ เอามาตัวใดนะครับพ่อแม่พี่น้องติดต่อ ทีมงานพอฮอได้นะครับ มื้ออื่นร้อยเอ็ดไปบ่แม่
บ่ไป
ร้อยเอ็ดบ่ไปไปน้องกรุง <laughs> อีแม่อยู่ตลาดน้องกรุงนะครับ
ไปน้องกรุง แม่จ้ะ
แถวหน้าร้านป้าพัวละมืออื่นนะครับ ผมจะไปทางร้อยเอ็ดมืออื่นนะแม่เอาผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
087
087
214
214
4638
4638นะครับ ขอบคุณทีมงานพอฮอหลาย ๆ นะครับ สวยนะครับตัวนี้กำลังดูดนมเลย ครับ
ท้องว่างแล้วมันขึ้นก็ได้ครับ
ต้องว่างครับผม มื้อเช้าผมเห็นงัวตัวหนึ่งแม่ลูกงามงามนะครับแม่ลูกงามงาม ชุดนี้ผมถ่ายตัดต่ออีกรอบหนึงนะครับ
ครับ
ผมไล่สดเลยพ่อแม่พี่น้องเบิ้ง
เดี๋ยว ครับได้ครับ
ชุดนี้เท่าใดกว่าราคาเก่าเด้อ 39
ครับ ไอ้
แม่ลูก
39ครับผมครับครับ
39ในท้อง
แม่ท้อง4 เดือนรับประกันครับ
แม่ท้อง 4 เดือนรับประกันนะครับ
ตรวจอัลตราซาวด์แล้วครับ
ตรวจอัลตราซาวด์แล้วพอ
ส่งให้ฟรี
ครับผม
ครับ นั่นแหละ
พอบ้านๆนะครับพอบ้านๆ
ครับบ้านๆเฮาครับ
39ยังไม่ต่อ4โต3โตหัวใจเต้นตุบ
ครับ ครับซื้อสองได้สาม
ๆครับผมซื้อ2ได้3
ครับ
39,000 บาทขอโทษพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับ
ครับผมครับ ครับครับลูกดีครับ
เฮ้ย กับผม แขนมาอีกตัวหนึ่งมี4ตัวนี่
ครับ ตอนนี้ ครบตัวเดือนกว่าแล้วครับ35,000ครับ
35,000นะครับโคมโตมา
ครับผม ครับ ครับ
35,000ตัวพุ่น
ตัวพ่น37,000ครับประกันท้อง3 เดือนแล้ว
ครับผม ประกันครับผม
CY 133ครับ
ครับผมมีใบพร้อมนะครับ
มีใบมีหลอด
ครับผม
กันตาเศร้ามีคลิปให้เบิ่งความครับรับประกันคือกันครับผม
ครับผม 37เนาะเดี๋ยวผมหยิบแผ่นกล้องตัวนี้ชัดๆนะครับ พ่อแม่พี่น้องอยากเบิ้งหยังนะครับตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่ตลาดซื้อขายโคกระบือ โคกสีทองหลางอำเภอวาปีปทุมนะครับตัวนี้ รับประกันทองแล้วนะครับรับประกันทอง37,000 บาทนะครับ ในคลิปตัดต่อมีใบให้พร้อมนะครับมีใบให้พร้อม
คลิปให้เบิ่งความ
ครับผม <laughs> ครับผม เอาผมขอเบอร์สดๆฝากพ่อแม่พี่น้องอีกรอบหนึ่งครับสองรอบเลยมื้อนี้
ครับ 094
094
5436
5436
286ครับ
286นายฮ้อย
ครับไอวี่ครับ
ครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆนะอาเนาะ
ครับขอบคุณครับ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 
ครับผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเห็นบรรยากาศสดๆเช้านี้ที่ตลาดซื้อขายโคกระบือโคกสีทองหลางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับ
จุดหกล้อใหญ่เข้ามาแล้วนะครับ ครับผมตัวนี้บ่ทันจบกัน <laughs> ชุดนี้สวยๆเลย บ่ทันลงรถนะครับ เบิ่งตัวนี้ นะครับ โคมนี่นะครับโคมนี่ บ่ทันจบกันนะครับพูนเจ้าของเพิ่นนั่งเบิ่งพี่น้องกำลังเข้าต่อกันอยู่นะครับเอาตัดต่อไว้แล้ว นะครับงวดไทยหน่อยให้ลูกดีคักนะครับ อาขายไปนี่ นั่นผมมาแล้ว ครับผมตัวนี้ปิดไปแล้วนะครับปิดไปแล้วผู้ใดซื้อแม่ ที่แม่ซื้อบ่ ซื้อหลายเป็นไดไอ้
เดี๋ยวเอากาแฟมาให้ก่อน
ขอบคุณหลายๆนะครับเนี่ยปิดไปเรียบร้อยผมว่าสิมาให้ FC เบิ่งทางช่องนายฮ้อยซี8อยู่นะครับซื้อไปเลี้ยงบ่อ้าย ครับผม ให้ลูกดีครับ ผมจั่วหัวมาแต่เช้านะครับผมว่าแล้วว่ามันสิปิดในสนาม ให้ลูกดีครับ นี่ครับ ตัวนี้ขายไปแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องทางช่องนายฮ้อยซี8เฮาตัดต่อไว้แล้วเวลาผมตัดต่อผมก็สิ บอกนะครับปิดไปแล้วงามๆ เขียนอันตันดีๆนะครับ ครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับนายฮ้อยซี8ยังถ่ายคลิปคือเก่าประจำนะครับพ่อแม่พี่น้องขันมือใดบ่ติดงานโรงเรียนก็มีโอกาสดีๆสิถ่ายทำฝากพ่อแม่พี่น้องจังซี่เป็นประจำนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้พอหอมปากหอมคอนะครับพี่น้องอยู่ไกลมาเลือกเอาได้นะครับ ตั้งอยู่เยื้องๆอบต.นี่นะครับถนนเส้นไปบรบือนะครับเส้นไปบรบือออกมาจักหน่อยหนึ่งก็สิพอรถหลายๆดอกน้ำมือเสา ฟ้าเปิดมาเลยนะครับฟ้าเปิดมาเลยสถานที่จอดรถ สะดวกสบายนะครับ ทางนายฮ้อยก็เป็นกันเองดี ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่รับชมทางช่องนายฮ้อยซี8สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ครับผม เดี๋ยวได้ฝาก <laughs>